ครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน และก็สวัสดีคุณพ่อนะครับทุกท่านนะครับ ครับ มื้อนี้ก็จะพาไปส่งของนะครับ นี่ครับ ใบนี้ส่งให้อาจารย์ทางกาญเพิ่นนะครับ ใบนี้ส่งให้อาจารย์อยู่สะสะ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราครับ ใบนี้นะครับ เอ่อ ก็สิมา อั่น แจ้งราคาให้คุณพ่อทราบใหม่นะครับ คือผมไป อั่น ส่งไปรษณีย์หรือว่าส่งพวกแฟลช เคอรี่จั่งซี้ ผมไปส่งเพิ่นค่าส่งมันแพงครับ แล้วก็ค่ากล่องมันอีก ผม แล้วก็พวกค่ากาว พวกค่าวัสดุอิหยังมันก็แพงครับ ผมก็เลยแจ้งให้ทราบว่า ผมจะเปลี่ยนเป็นราคาใหม่เด้อครับ นี่ครับ รูปร่างก็ ก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นจักบาท
เป็นหนึ่งพันบาทรวมส่งครับ สิบใบแดงรวมส่งครับ สำหรับรูปร่างประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแบบ แบบที่ว่าช่างเฮ็ดอยู่ประจำนะครับนี่ แต่ว่า นี่ครับ สำหรับใบนี้ก็เป็นใบแรก เป็นใบต้นฉบับครับ ยังบ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ อ่า สูงประมาณสามสิบครับ ตูดมันก็ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ แล้วก็หม้องนี้ก็ประมาณสามสิบครับ
สี่ถี่
ซี้ก็ถี่ครับ แบบว่านิ้วแบบนิ้วก้อยเข้าก็ประมาณนี้นะครับ แบบ แต่ว่ามันก็บ่ส่ำกันเบิดซุซี้ดอก แต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ ใบอันนี้อันใหญ่แหน่จักหน่อย เป็นประตูข้างนะครับนี่ มันเฮ็ดยากครับ ก็ต้องเข้าใจผมนำเด้อ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ คันฟ้าก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้านี่ครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ บ่เกินนี้ สำหรับผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ใบประมาณนี้ครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปส่งของก่อนนะครับ ขอบคุณครับ